ไม่รู้มาถูกช่วงไหมขอขอส่งการบ้านอัปเดตจากเมื่อวานแล้วก็เดี๋ยวขอท้ายๆขอสมัครเรียนวิชารามนะคะ ก็ส่งการบ้านคือว่าเมื่อวานนี้ได้ได้เข้ามาครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็วันนี้เดินทางมาจังหวัดราชบุรีแล้วก็เอายาเก้าเม็ดมาช่วยเพื่อนเพื่อนป่วยเป็นมะเร็ง ก็ได้ช่วยแล้วก็บรรเทาถามว่าอาการของโรคอะมันก็จะเดี๋ยวปวดเดี๋ยวแสบเนาะคือเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนด้วยกันทั้งคู่ทั้งคนมาเฝ้าไข้ทั้งคนเป็นไข้แต่ว่าเมื่อคืนนี้กราบขอบพระคุณพี่หมอนรงค์ใช่ไหมคะที่ท่านอยู่ที่ระนองที่เป็นหมู่มิตรอีกท่านหนึ่งคือหนูว่าไม่ได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะบังเอิญว่าหนูเขียนขอผักเหลียงไปแล้วท่านให้มาก็เลยทักแชทคุยกันแล้วเมื่อคืนก็นึกได้เอ้า โทรหาพี่หมอหน่อยนะสองสามทุ่มแล้วก็ขอปรึกษาท่านก็ให้คำปรึกษามาก็ใช้ ยาเก้าเม็ดก็คือประคบอบอาบนวดแช่อะไรเท่าที่มีไปก่อนเพราะหนูมาค่ำแล้วก็สุขภาพใจเพื่อนน่ะก็ดีขึ้นเป็นลำดับแต่ว่าเวลาภาษามันมากระทบอะความทรมานมันมาสติมันหลุด เราเพื่อนหลุดอะเราเข้าใจได้แต่เมื่อหนูนั่งสมาธิ ก็แบบว่าเราก็หลุดด้วยเนาะบางทีเนี่ยที่ครูบาอาจารย์บอกว่าสมาธิไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่ที่เราอยู่ในห้องปฏิบัติแต่มันอยู่ในชีวิตจริงก็เลยจะส่งการบ้านสภาวะธรรมว่าพอถึงเวลานาทีจริงที่เราต้องใช้วิชา อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าถ้าสติเราไม่พอสมาธิเราไม่พอกำลังเราไม่พอเนี่ยมันมันหลุดได้ตลอดเวลาค่ะนี่คือบทเรียนจากสภาวะธรรมที่มาเรียนวันนี้ค่ะคือเดินทางจากสมุทรสาครมาเมื่อวานบ่ายโมงมาถึงนี่ประมาณเกือบเกือบทุ่มมาค่ะมาหาเพื่อนเนี่ยค่ะเพื่อนก็อยู่สองคนกับกับลูกแล้วคือเพื่อนเนี่ยรักกันมากสนิทกันมานานแล้วก็ เราคิดในใจว่าเพื่อนมีคนเดียวแล้วโรคไม่ว่าจะเป็นโรคน้อยหรือโรคมากอ่ะความตายมันอยู่กับเราทุกลมหายใจเข้าออก ก็เลยก็เลยเลือกที่จะเดินทางมาก็แถวแถวบ้านนะสมุทรสาครมี นั่งรถตู้มาก็แบบเอาถ้าเรา เราตายช่างเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาแล้วก็รู้สึกว่า ขอบคุณคุณหมอเขียวแล้วก็ หลายๆท่านมากที่ได้ให้เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้จริงๆไหม มกราเป็นต้นมาถึงเดือนธันวานี้ ทุกอย่างจริงๆค่ะถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะไม่ได้ใช้เต็มที่นะคะแต่คือได้ใช้ทุกอย่างในยาเก้าเม็ดแล้วก็ได้เห็นผลค่ะตอนนี้ก็ขออนุญาตสมัครเรียน หลักสูตร แบบพี่คนตะกี้ได้ไหม
ได้เลยครับผม เชิญพี่เจ๋งเดี๋ยวให้ผมถามเลยครับเอ่อจะสมัครเรียน
นิด นิดนึง นิดนึงค่ะ
อาจจะเลยครับอันนบเชิญเลยครับ
นิดนึงค่ะไม่ไม่แน่ใจว่าเอ่อคุณสุภัคได้มีการไปกรอกใบสมัครข้อมูลอะไรในเว็บไซต์หรือยังคะในเว็บไซต์วิชารามหรือยังคะ
ทีแรกกำลังจะกรอกหลักสูตรหก หกเดือนไว้อะค่ะแต่ทีนี้เห็นท่านอาจารย์บอกว่าถ้าใครเรียนคอร์สมา คอร์สแล้วที่เป็นคอร์สระยะสั้นสิบวันน่ะก็คือสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยไม่ต้องกรอกหนูก็
ค่ะ
จะยังต้องกรอกหรือ
ค่ะ หกเดือนหกเดือนไม่ต้องกรอกค่ะแต่ถ้าวิชารามเจ็ดปีอะค่ะเจ็ดปีจะต้องไปกรอกข้อมูลแล้วก็ต้องส่งเอกสารก่อนนะคะแล้วถึงจะมาสัมภาษณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะเรียนเจ็ดเจ็ดปีใช่ไหมคะจะเรียนเจ็ดปีด้วยหรือแค่หกเดือนคะ
ก็เดี๋ยว หนูตาม step ก็ได้ค่ะหนูสมัครหกเดือนก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะถ้าถ้าหกเดือนไม่ต้องสัมภาษณ์นะคะตอนนี้ก็ถือว่าคุณมาส่งการบ้านหกเดือนแล้วแล้วก็คอยแวะเวียนเข้ามาส่งการบ้านแล้วก็เออเวลาเข้าห้องซูมที่รับการบ้านนะคะถ้าเราไม่เราไม่ได้มีการบ้านมานำเสนอเราก็เหมือนเช็คชื่ออะค่ะ พิมพ์พิมพ์ชื่อที่แชทนะคะขึ้นต้นถ้าเกิดเรียนหกเดือนก็เลขหนึ่งข้างหน้านะคะ ถ้าถ้าเรียนเจ็ดปีก็เลขสองถ้าทั้งหกเดือนและเจ็ดปีทั้งสองหลักสูตรก็เลขสามแล้วก็ตามด้วยชื่อแล้วก็ส่งไว้เป็นการเช็คชื่อค่ะก็เท่านั้นค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจเจ็ดปีก็เข้าในเว็บไซต์วิชชารามนะคะ เข้าเว็บไซต์วิชชารามแล้วก็ไปดูข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติแล้วก็เอกสารที่ต้องส่งแล้วก็ไปกรอกข้อมูลสมัครตรงนั้นค่ะค่ะยังมีเวลาถึงสิ้นปีนี้ค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ
รบกวนคุณสุภัคแนะนำเอ่อจังหวัดที่อยู่และอายุด้วยค่ะ
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
หนูอยู่จังหวัดเอ่อกรุงเทพมหานครค่ะ
กรุงเทพ
ค่ะ
อายุ
อายุสี่สิบสี่ค่ะ
คุณ
สัญญาณไม่ค่อยโอเค
ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่นำความรู้นะคะ กล้าที่จะไปแบ่งปันนะคะ ช่วยเหลือเพื่อนนะคะ กล้านำความรู้ของตนเองเนี่ยค่ะ นะคะ ก็ สิ่งที่โจทย์ที่เราได้รับนะคะ ก็จะเหมาะสมกับเราที่สุดค่ะ แสดงว่าเราเข้มแข็งมากพอนะคะ ถึงไปดูแลผู้ป่วย <laughs> ผู้ป่วยอยู่ขณะนี้นะคะ จิตใจของผู้ป่วยที่หวั่นไหวค่ะ เราอาจจะต้องเข้มแข็งที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญและเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ มีคุณชลิดานะคะ เชิญค่ะ